สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบสบอยนะครับจากช่องแมงกะบี้ฟิล์มนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับ เดี๋ยวเราจะเห็นการทำงานของทีมการ์ดน้องต้นข้าว นะครับ จะมีนักร้องคนไหนที่ มีทีมการ์ดที่ดูแลดีขนาดนี้ นะครับเดี๋ยวเรามาดูเบื้องหลังการทำงาน นะครับ ในค่ำคืนนี้กันนะครับ คืนนี้อยู่วัดลาดรังสรรค์ หรือวัดข้อกระบือนะครับ ตำบลข้อกระบืออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับท่าน นี่ครับ เป็นภาพบรรยากาศที่ อันนี้บัตรหกสิบบาทเก้าอี้ยี่สิบบาทนะครับ เดี๋ยวเราไปดู พ่อนุชกับพ่อชัย นะครับในการทำงาน นะครับแล้วเราก็เจอเพื่อน YouTube อยู่ด้วย เอ๊ะนึกว่าไม่มา เอาซื้อบัตรก่อนเร็ว ซื้อยังหกสิบหกสิบ อีโอสวัสดีครับ ฮะ ผมตั้งมันนู้นแล้ว เออ นี่ครับยูทูบเบอร์อีกช่องหนึ่งนะครับ กำลังซื้อน้ำอยู่ นะครับ กำลังซื้อน้ำอยู่ ไปครับเดี๋ยวพาไป ดูการทำงานของพ่อนุชกับพ่อชัยซึ่งเมื่อกี้ผมได้เจออยู่ตรงปากทางเข้า ทางไปพระรามสองนะครับ คนเยอะนะครับที่ตลาดนี่คนเยอะมากเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวเราเดินไป เลี้ยวขวาไปก็เจอแล้วนะครับทุกท่าน น้องก่อนที่น้องต้นข้าวจะขึ้นผมขอสัมภาษณ์ความรู้สึกของพ่อนุชแล้วก็พ่อชัยซึ่งผมเองก็ไม่ได้คุยไม่ได้พูดคุยอย่างจริงจังก็หลายหลายเดือนนะครับไม่ได้เจอนานนะครับ
ของ นะคะกับทางด้านของตัวมีเดียเทลิโอ
ไปครับตอนนี้ เราเจอ
เสถียรภาพการใช้งานไม่ว่าจะเป็น
เจอพ่อชายก่อน แล้วพ่อนุชไปไหน นี่คือจุดบริเวณที่เจอแล้วนะครับเราเจอเขาแล้ว นะครับไม่พลาดไม่พลาดที่รอบนี้ นะครับ สวัสดีครับ เจาะใจพ่อนุชก่อนที่น้องต้นข้าวจะมา
อ่าสัมภาษณ์ไปเลย
สัมภาษณ์เลยอย่างเต็มที่ พ่อนุชครับ
สวัสดีครับ
เจาะใจนิดนึง
ครับ
ทุกวันนี้เนี่ยทีมการ์ดของน้องเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ ชุดของพ่อนุชสามัคคีดี
โอเค
แล้วก็รักน้องด้วยใจ
นี่
ทำเพื่อ ความปลอดภัยให้น้องไม่ได้คิดอะไร
ครับ
เรา มาทำตรงจุดนี้
อ่า
อ่าก็คือว่า จะเป็น จุดที่ว่าคอย support น้องดูแลความปลอดภัยให้น้องอำนวยความสะดวกให้น้อง
ครับ
เวลาน้องเอารถมาเข้างาน ก็อำนวยความสะดวกให้น้องด้วยแล้วก็เรื่อง อ่าการขึ้นเวที
อ่าขึ้นเวที
อืมเพราะแม่แม่พ่อพ่อก็ทุกวันนี้
ครับ
เยอะมาก
อ่าเยอะมากเยอะมาก
ใช่เยอะจริงๆ
อ่าเยอะมากเลย
ใครๆก็อยากจะถ่ายรูปกับน้องอยากใกล้ชิดน้อง
ครับ
เราก็เลยได้เป็นส่วนตรงนี้แล้วแต่ก็ดูแลเอาความพอเหมาะพอสม
อืม
อ่าไม่ใช่ว่าไม่ให้เขาเข้าถึงน้องเราให้ได้แต่ต้องต้องมาคุยกันก่อน
อ๋อ ครับผม
<laughs> ว่าจะมาเอาของให้น้องหรือจะมาถ่ายรูปกับน้องมีธุระอะไรก็ต้องมาคุยกันดู
ฝากหน่อยนะ อ่านะครับ อ่ะนะครับก็ ตอนนี้น้องเนี่ยไปงานแรกมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับไปประชาอุทิศงานแรกรับปริญญานะ
อ๋อ
น้องน่าจะเป็นงานรับปริญญา
เอ่อรู้รู้ไหมครับว่าอีกประมาณกี่นาทีหรือเท่าไหร่น้องจะมาถึงที่นี่
อ่าตรงนี้ไม่เกินห้านาทีครับจะถึง
ไม่เกินห้านาที
ครับเพราะรอสแปร์กันอยู่แล้วครับตอนนี้
โอ้ โอเคก็คือติดต่อกันอยู่
ประสานกันอยู่ครับ
อ่าประสานประสานกันอยู่ทุกคน
คอยแจ้ง
เดี๋ยวเราจะได้เห็น
คอยแจ้งความเคลื่อนไหวของน้องว่าตอนนี้รถอยู่ตรงไหน
อืม ครับผม
อ่าว่า
เออ
เราจะได้มาดูแลว่ารถเข้าตรงไหนจะได้รับน้องเข้าเวที
อืม
จะได้ไม่เสียเวลากับการที่ น้องเดินทางมาแล้วแล้วหาทางไม่เข้าไม่ถูกเราอำนวยความสะดวกน้องก็จะได้เข้าเวทีได้ จะได้ไม่เสียเวลาตรงนี้ด้วยครับ
คลิปนี้ก็เป็นคลิปพิเศษหน่อยปกติผมจะไปอยู่หน้าเวทีแต่ว่าวันนี้น้องยังมาไม่ถึง
ครับ
ผมเลยใช้เวลาตรงนี้ที่เหลืออยู่น่าจะทันน้อง แล้วก็ ยังไงก็ก่อนน้องขึ้นเวที หลายคนอาจจะไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังนะครับมาดูเบื้องหลังของการทำงานของพ่อนุชพ่อชัย นะครับในการทำงานนะครับ
ตรงจุดตรงนี้
ครับผม
ที่การ ทางน้องจะมีทีมงานคอยแจ้งว่า ตอนนี้จะออกจากงานนี้มากี่โมงอะไรกี่โมงทางผมเองก็ต้องรอเวลาก็บางทีก็ บางครั้งเป็นชั่วโมงเราก็ถือว่าเราทำด้วยใจ รอได้ตรงนี้รอได้เพราะเราก็รอเวลา
เออ
แล้วพอน้องมาถึงเราก็จอยให้น้องเข้าเวที
อืม
อำนวยความสะดวก เราทำตรงนี้ทุกคนพร้อมครับพร้อมพร้อมใจ สมัครใจด้วยเต็มร้อยครับ
แต่รู้สึกว่ามาที่สมุทรสาครเนี่ยจะใกล้บ้านพ่อรุ้นะครับ
อันนี้ใกล้ครับใกล้ใกล้
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ห่างจากงานกลับบ้านประมาณสิบสามกิโลครับสิบสามกิโล
อืม
เมื่อวานก็จัดชุดใหญ่ ให้กับทีมงานทั้งช่องไลฟ์โอนได้
รู้ใจ ไม่รู้เลยเนี่ย มีหนมจีนด้วยไม่รู้ไม่รู้
มี
ครับผมไม่รู้
เมื่อวานเลี้ยงขนมจีนทั้งช่องไลฟ์แล้วก็
โอ้เสียดาย
อ่ามีทั้งอ่าแดนแล้วก็มีทั้งดนตรีแล้วก็ทีมงานน้อง
อ่า
อ่าแล้วก็มีช่องน้องที่ไลฟ์ก็คือเลี้ยงหมดครับแล้วก็ เอฟ ซี ด้วยครับทำขนมจีนมาหม้อใหญ่มาเลี้ยงครับ
อ่านะครับพ่อนุชครับยืนไกลๆได้ไม่เป็นสิบยี่สิบเมตรครับไม่ต้องกลัวครับผม
อ๋อ อ๋อ
ไมค์มันอยู่นี่ พ่อนุชนึกว่าไม่อยู่กล้องใช่ไหมล่ะ อ่าไม่เป็นไรนะครับอ่าพ่อนุชครับบอกความรู้สึกหน่อยว่าตอนเนี้ย ชื่อเสียงน้องต้นข้าวเนี่ยโด่งดังเหลือเกินแล้วคลิปที่เป็นกระแสมากคือคลิปรถตู้แล้วก็มีพ่อนุชอยู่ในเฟรมด้วยรู้สึกยังไงครับ
ตรงนี้นะ
ครับผม
เป็นเรื่องที่ว่า ไม่น่าอายเลยเป็นหน้าที่ว่ายินดี
อืม อืม
ถือว่า น้องแล้วก็ทีมงาน ทำงานโดยที่ว่ามีคนทำตามเนี่ยถือว่า งานที่เราทำกันเนี่ย มีคนมองแล้วก็มองว่าเราทำงานไม่เคยผิดพลาด แล้วความปลอดภัยที่เราดูแลให้น้อง น้องขึ้นเวทีตรงจุดนี้ถึงได้มีคนที่เลียนแบบว่าน้องนะความพร้อมที่น้องขึ้นเวที
อืม
การแต่งกายในรถออกมา ตรงนี้เราก็คอย support ให้น้องแล้วก็ขึ้นเวทีก็ถือว่าเป็นภาพที่ประทับใจนะที่ที่ว่าถือว่าศิลปินดาราและคนที่เลียนแบบ
อ่า
ก็ขอขอบคุณมากๆเลย
อ่า
ขอบคุณมากๆเลยครับที่ว่าเอาของน้องไปใช้ตรงสคริปต์นี้เพราะถือว่าน้องเนี่ยเป็น แรนดอม
ใช่ใช่เน็ตไอดอลเลย
จุด นิยมทำให้คนเห็นว่าเด็กคนหนึ่ง
อ่า
สามารถทำให้ผู้ใหญ่ทำตาม แลนด์มาร์คของน้องได้โดยที่ว่าไม่น่าอาย
อ่า
ไม่น่าอาย เรียกว่า โอ้โหออกมาอย่างสง่างามเสียงออกมาเพราะแล้วเพลงชุดของอะไรนะเพลงข้างหลังภาพนี่ อ่าจุดเริ่มต้นอยู่ที่ทองผาภูมิ
โอ้
น้องขึ้นเวทีกับวงคารามายตอนนั้นยังไม่ได้เป็นสุริยาแบนด์
อ่า
ขึ้นเวทีเป็นครั้งแรกใช้เพลงข้างหลังมาข้างหลังภาพ เป็นเพลงที่ว่าเพราะแล้วน้องร้องเพราะจับใจมากเลยครับ ทุกคนประทับใจมาก
นี่
ถือว่าชื่นชมครับชื่นชมน้องทำได้ดีครับ เยี่ยม
โอ้โห สุดยอดครับทุกคนครับซึ่งงานนั้นผมก็อยู่ด้วยนะครับเป็นงานผลไม้ด้วยนะครับที่ทองผาภูมิ
ใช่
นะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้ช่องที่แบบดังที่สุดคือเลิกลักนะครับเลิกลักนะครับไป
มาแล้ว
มาแล้วนะครับทุกคนอ่าไม่ทัน
ครับน้องมาแล้วขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไม่แป๊บนึงแป๊บนึงอ่าโอเค อ่าทุกคนครับตอนนี้นะครับรถน้องกำลังจะมาเนาะนะครับกำลังจะมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของพี่ชัยกันบ้างนะครับ คันนี้หรือเปล่าพี่ชัย ใช่นะ เอาใช่นะครับใช่นะครับ <laughs> เอา นี่ระวุบตะแวบตะวุบตะแวบนะฮะคันนี้แหละนะครับ มาแล้วครับทุกคนมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว นี่ครับพ่อก๊อฟนะครับ ทักทายพ่อก๊อฟนะครับสวัสดีนะครับผม นะครับ อ่ะตอนนี้พ่อก๊อฟก็ขับรถอยู่แล้วก็ถ่ายเบื้องหลัง นะครับเบื้องหลังเลยนะครับนี่พ่อชัยทำงานอย่างขมักเขม้นนะครับทุกท่านครับ เห็นไหมครับ เราพูดแป๊บเดียวนะครับน้องต้นข้าวมาแล้วนะครับทุกท่านนะครับผมโอ้โหสุดยอดเลยเนาะ อ่ะตอนนี้นะครับเราก็จะตามรถน้องต้นข้าวไปนะฮะ ดูลีลาของพ่อชัยซะก่อนนะฮะโอ้โห นี่นะครับพ่อชัยนะครับ อันนี้เบื้องหลังนะฮะเบื้องหลัง โอ้โหยอดเลยนะครับนู่นวิ่งไปนู่นแล้วพ่อชัยนะฮะ อันนี้ก็จะมีร้านขนมจีนนะครับ แต่ไม่รู้รถไปได้หรือเปล่าอ่าได้อยู่เขาบอกขับช้าๆนะครับ ภาพแบบนี้ไม่ได้เห็นขึ้นบ่อยนะครับเพราะว่าเราต้องหาจุดนะฮะหาจุด ซึ่งผมมองเห็นอยู่นะครับ เอาครับเดี๋ยวตามพ่อชัยไปนะครับไปไงครับเฮียไปไหนเฮียไปโง้น อ่าไปโง้น พ่อชัยจะไปโง้นนะครับเดี๋ยวดูพ่อนุช อ่าพ่อนุชอะไรหมาขวาง หมาขวางนะฮะนู่น นะครับอยู่ อยู่ฝั่งนู้นเนาะนะครับอยู่ฝั่งนู้นเลย พ่อนุชก็ อำนวยความสะดวกให้นะครับ แมงกะบี้ก็วิ่งสู้ฟัดแล้วฮะเฮ้ยเราเจอแก๊งหมาว่ะนี่ไงนี่ไง เฮ้ย เฮ้ย ก็ว่าอยู่ พ่อนุชสะดุดอะไรสะดุดแก๊งหมานะฮะ เอาแล้วก็วิ่งไปนู่นแล้วครับ โอ้โหสุดยอดนะวันนี้ หอบเลยฮะหอบ นี่ครับพ่อสองด้วยนะครับมีพ่อสองด้วยนะครับ เวทีสอนสุพรรณอยู่ตรงข้างหน้านะทุกคน นะครับ นี่ครับพ่อนุชพ่อสองพ่อชัยนี่คือเบื้องหลังนะครับของกาดนะครับผม นะฮะนี่คือเบื้องหลังเลย นะครับ ผมเองก็พยายาม ไม่ไปวุ่นวายนะครับ ให้ เอฟ ซี ได้เห็นการทำงาน นะครับของ นะครับทีมการ์ดของน้อง นะครับ นี่ครับ นี่ครับเราได้เห็นการทำงานนะครับเห็นการทำงานนะครับผม นะ โอ้โหพอกอฟพอกอฟ พอกอฟนะฮะ ก็เดี๋ยวน้องต้นข้าวต้องเตรียมตัวนะครับ อีกสักพักหนึ่งก็จะพร้อมที่จะขึ้นบนเวทีนะครับ เมื่อกี้เสียดายที่ไม่ได้สัมภาษณ์ พ่อพ่อชัยกับพ่อสองเลย นะครับมันไม่ทัน ช่วงเวลามันเฉียดฉิวมาก นะครับผม อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะไปข้างหน้ากันทุกคนนะครับ ผมสัมภาษณ์ไปแป๊บหนึ่งนะครับรถของน้องต้นข้าวก็มาเลยนะครับ มาเร็วมากนะครับแต่ว่าเวลามันก็จวนแล้วด้วยนะครับ นี่มาดูภาพบรรยากาศข้างหน้ากันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าตอนนี้คนที่มาตรงนี้เขามาซื้อของหรือว่ามาดูน้องกันนะครับนี่นะครับ เข้าแล้วนะครับ โอเคเข้าไปแล้วนะครับ ครับนี่ก็เป็นคลิปพิเศษ ที่ได้สัมภาษณ์พ่อนุชนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าจะสัมภาษณ์พ่อชัยกับพ่อสองให้ เอฟ ซี ได้ฟังความรู้สึกกัน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับสวัสดีครับ